สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลดอนยายหอมทุกคน วันนี้นะคะมาเจอกันเหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆกับคุณครูนิ่ม คุณครูฝันแล้วก็คุณครูวันค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของหน่วยวันพ่อแห่งชาติค่ะเด็กๆซึ่งวันนี้นะคะถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญอย่างมากเลยนะคะสำหรับประชาชนชาวไทยของเราค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆเป็นวันที่หนึ่งของการเรียนรู้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของประวัติและความเป็นมาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหรือในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะทรงเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ห้าธันวาคมพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ และได้อภิเษกสมรสกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งทั้งสองพระองค์นะคะมีพระราชธิดาและพระราชโอรสทั้งหมดสี่พระองค์ด้วยกันค่ะ ซึ่ง พระราชโอรสของท่านนะคะก็คือในหลวงรัชกาลที่สิบของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ ประวัติและความเป็นมาวันชาติไทยนะคะเป็นวันเฉลิมฉลองของชาติไทยของเรานั่นเองค่ะเด็กๆจากเดิมนะคะคือวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนซึ่งต่อมานะคะได้ประกาศยกเลิกวันชาตินะคะเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนเปลี่ยนมาเป็นวันที่ห้าธันวาคมของทุกปีนั่นเองค่ะเด็กๆ ดังนั้นนะคะเด็กๆวันที่ห้าธันวาคมของทุกปีจึงถือว่าเป็นวันพ่อแห่งชาติซึ่งเป็นวันพระราชสมภพหรือวันเกิดนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะคุณครูเชื่อเลยค่ะว่าถึงแม้ว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะได้เสด็จสู่สวรรคาลัยไปแล้วแต่คุณครูเชื่อค่ะว่าพระองค์นะคะยังอยู่ในหัวใจของประชาชนชาวไทยทุกคน การบ้านของวันนี้นะคะเด็กๆเด็กๆดูที่ภาพเลยค่ะเป็นรูปของใครเอ่ย ตอบคุณครูได้ไหมคะใช่แล้วค่ะคือรูปของใครคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองค่ะ รูปนี้นะคะเป็นรูปที่พระองค์เป็นไงคะเด็กๆดูซิ เห็นที่หน้าของพระองค์ไหมคะมีอะไรคะใช่แล้วค่ะมีเหงื่อนะคะมีเหงื่อไหลเลยนะคะบ่งบอกว่าพระองค์นะคะทรงอะไรคะ ทำงานหนักเพื่อประชาชนนะคะทำงานหนักเพื่อประชาชนทุกคนเลยนะคะลูก ดังนั้นนะคะให้เด็กๆระบายสีค่ะให้สวยงามเลยนะคะแต่ห้ามระบายหน้านะคะเด็กๆตรงบริเวณใบหน้าไม่ต้องระบายนะคะระบายเสื้อได้ระบายผมได้นะคะเด็กๆแล้วก็ตัวอักษรด้วยนะคะถ้าเด็กๆนะคะระบายสีเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมส่งการบ้านสวยๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะเด็กๆในวันพรุ่งนี้นะคะสิ่งที่คุณครูนะคะเน้นย้ำบอกเด็กๆทุกครั้งเลยนะคะที่เรามีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะก็คืออะไรคะ การล้างมือค่ะถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆนะคะควรล้างมือบ่อยๆนะคะเด็กๆอาจจะล้างด้วยน้ำเปล่าด้วยสบู่หรือว่าด้วยเจลแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะเด็กๆและที่สำคัญที่สุดเลยค่ะเวลาจะออกไปไหนข้างนอกนะคะควรที่จะสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งและที่สำคัญที่สุดอีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่าไปอยู่ตามคนที่มีตามแหล่งชุมชนตามที่มีคนเยอะๆนะคะเด็กๆเพื่อเป็นการป้องกันนะคะโรคโควิด สิบเก้า นะคะเพราะตอนนี้ยังมีอยู่นะคะเด็กๆนะคะอย่านิ่งนอนใจนะคะต้องช่วยกันดูแลตัวเองนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ